สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผมเดี๋ยวจะมาดูเรือของรุ่นพี่นะครับ เป็นเรือตกปลาน้ำลึกแท้ๆนะครับแท้ไงคือเดี๋ยวเขาดูอุปกรณ์ภายในเรือนะครับ ที่จะมีอุปกรณ์เพื่อตกปลาน้ำลึกเต็มระบบมากนะครับ แล้วก็มาเรื่องในเรื่องของ Honda Marine Thailand นะครับ เป็นเรือ sport fishing นะครับ เป็น Honda Marine นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันครับว่าภายในเรือจะมีอะไรบ้างลำนี้เป็นของรุ่นพี่บางเองนะแตะน้ำครั้งแรกครับวันนี้ เดี๋ยวเราพามาดูในเรือกันนะครับ เดี๋ยวเดินข้ามฟากกันไปก่อนนะครับ นี่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ครับ Honda 250 ม้าครับผม นี่กำลังติดเครื่องเสียงกันอยู่นะครับ ตกปลาจ๋าเลยนะครับลำนี้ ลำนี้อยู่ที่กะตะจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลทางเพจก็ตามนะครับ หรือข้อมูลต่างๆในเรื่องของการตกปลาหรือท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวจะมีข้อมูลต่างๆแนบให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวตอนดูกำลังเก็บงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ตกปลาน้ำลึกก็ตามท่องเที่ยวภูเก็ตก็ตามลำนี้อุปกรณ์พร้อม เดินทางแบบปลอดภัยเรื่องของระบบเรดาร์มาเต็มนะครับ จอสังเกตว่าเป็นจอ 10 นิ้วของซัมยังนะครับ จอตัวกลางเป็นของ Garmin GPS 11223 นะครับ ตัวข้างเป็น HDS 12 นิ้ว ตัวสานุสุดขวาก็คือตัวของสำหรับ S29 สายตกปลาจ๋าโดนใจกับสิ่งแน่นอน เพราะ 1 ความปลอดภัยทางเจ้าของเรือเขาเน้นมากนะครับ เพราะ1ดูอยู่กลางทะเล สายตาเราอาจจะมีขีดจำกัดในการมอง แต่กลางวันยังไงเราก็มองสุดเนาะแต่ถ้าเกิดมีพายุ เราไม่สามารถมองขาดได้ แต่เมื่อมีเรดาร์เราสามารถรู้ได้เลยว่าเราต้องอยู่หรือว่าต้องหลีกทางให้กับพายุก้อนนี้ นี่คือข้อดีของเรือลำนี้ เดี๋ยวจะมีอื่นๆเข้ามา เรื่องของการตกปลาเดี๋ยวจะมีข้อมูลลิงก์เข้าไปในที่ตัวของเพจของทางเรือลำนี้นะครับ เป็นทอมนะครับเรดาร์วิทยุสื่อสารต่างๆ ตัวเสายานนั่นจะคือเป็นเรื่องของตัวของมัดดำนะครับ นี่ครับคือข้อดีของเรดาร์กับเรือที่ผู้รับ นักท่องเที่ยวในที่นี้คือนะครับกลุ่มที่ชอบตกปลาพักผ่อนตกปลาน้ำตื้นน้ำลึกหรือลักษณะของกลุ่มที่พักผ่อนท่องเที่ยวกับเรือ private ประเภทนี้นะครับอุ่นใจมากกว่าเพราะเทคโนโลยี มีไว้ช่วยคนที่อยู่บนเรือว่าเราต้องพอหรือต้องย้ายนะครับกับพายุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูนะครับนี่เป็นการแตะน้ำครั้งแรกนะครับเดี๋ยวไปตามอีกทีนึงนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะที่แถวจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นแพปลานะครับครั้งก่อนก็มีเรือของทัวร์ไดวิ่งเข้ามาอยู่ที่อู่นี้มานะครับตอนนี้ลักษณะที่เราเรืออยู่นี่ก็คืออยู่ที่ทางคานดีล็อก เก่านะครับจะมีทางเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวดูตอนรายละเอียดตอนหนึ่งตอนนี้ช่างกำลังเก็บรายละเอียดพวกเครื่องเสียงเป็นของฟิวชั่นเต็มระบบเลยนะครับกับลำนี้ run กินน้ำมันก่อนนะครับ run กินน้ำกันก่อน Honda 250 ม้าเดี๋ยวลำทดสอบของบางมาก็จะเป็นเรื่องของ Honda 250 ม้าเช่นกันนะครับ track เปิดที่ 4,500 รอบต้องขอไปครั้งก่อนที่บางแจ้งข้อมูลในผิดเพราะบางเองยังไม่เคยเล่นเครื่อง Honda เลยแต่ Honda ใช้รอบสูงสุดมี track เปิดที่ 4,500 รอบนะครับHonda นะครับ จากที่มีข้อมูลเรื่องของ sport fish นะครับ จากที่มีข้อมูลของ sport fishing นะครับกับ Honda อาจจะเป็นเรือทัวร์ขนส่งโดยสารเยอะแต่ปี 2025 นี้ sport fishing กับ Honda Marine โปรดติดตามข้อมูลกันได้เลยนะครับกับการตกปลาของ sport fishing ในทางของ Honda Marine นะครับเดี๋ยวกำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะครับเก็บรายละเอียดอยู่ ซึ่งลำนี้เป็นของโกเอ็มปากาตะนะครับเขาก็หนึ่งเขาเป็นไต่ให้เองนะครับก็จะตกปลาอยู่ที่ว่าท่านเลือกแต่ตลาดหลักคือเรื่องของงานตกปลาน้ำลึกนะครับ เรือลำนี้เทคโนโลยีสังเกตนะครับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยสูงมาก sounder อย่าได้ห่วงนะครับตัวหลักๆของวงการเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Garmin Simrad Lowrance ก็ตาม นั่นคือตัวหลักของวงการที่มองเห็นชัดในน้ำลึกหรือน้ำตื้นก็ตามนะครับเดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูนะเดี๋ยวทดสอบอีกทีนึงเดี๋ยวกำลังคอยกลุ่มช่างฮอนด้ามาก่อนนะครับ นะครับที่ชื่นชอบกับเหยื่อปลอมก็ตาม หรือเหยื่อสดก็ตามเหยื่อเป็นก็ตามลำนี้ทำไว้พร้อมนะครับ มีบ่อเป็น2บ่อซ้ายขวา จะเป็นหมึกเป็นปลาเราก็สามารถแยกได้ รองรับทุกเกมที่ท่านชอบตกปลากับทะเลบ้านเรานะครับ กลุ่มทีมช่าง Honda Marine ภูเก็ตมาแล้วนะครับ มีก็น้องๆฝึกงานกันด้วยนะครับมากันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเครื่องตั้งองศาแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีมช่าง Honda มากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องมือเครื่องไม้พร้อมนะครับผม สวัสดีครับ มากันเยอะมากเลยครับนี่ครับนี่คือทีมบริการของ Honda Marine ภูเก็ตนะครับ มากันครบเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูตอนที่เราออกมาลองไล่กันดูครับว่าเดี๋ยวจะได้อะไรประมาณไหนขึ้นมาบ้าง มาดูเทคโนโลยี GPS นำทางเรือของ Garmin นะครับตัวนี้เป็นตัว 1223 นะครับนี่เป็นลักษณะของแผนที่3มิติสังเกตนะครับด้านหน้าเรานี่คือภูเขาทางภูเก็ตเราเรียกว่าเขานี่คือเขาโตเซะนะครับก็จะมีข้อมูลที่มีเหล่านี้ขึ้นมาร่องน้ำต่างๆนะครับซึ่งลำนี้ก็จะโยงระบบเรดาร์ตัวของ Phantom เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่มีตัวนี้ยังไม่ต่อหัว sounder เข้าไปนะครับ มาดูเรื่องของแผนที่เดินเรือตอนนี้ก็ต่อระบบ AIS เข้าไปด้วยนะครับมีจะโชว์เรือว่ามีเรือลำไหนบ้างเราเตะเข้าไปดูข้อมูลปั๊บก็จะเจอเรือที่ไม่รู้จักหรือบางลำเขาไม่ได้เปิดสถานะขึ้นมานะครับ มาต่อเรื่องของเรดาร์นะครับเรดาร์ก็จะมีแบบเชิงเดียวก็คือเป็นลักษณะของการเปิดเฉพาะเรดาร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะกวาดให้ดูนะครับระยะด้านหน้า ครับตอนนี้ก็คือมีก้อนฝนเล็กๆด้านหัวเรือนะครับอยู่บนเขาตุเทะนิดเดียวนะครับระยะอยู่ที่2ไมล์นะครับเราซูมเข้าไปดูอีกตอนนี้ผมซูมอยู่ที่ระยะนะครับ ดูสิครับ หรือเราจะซ้อนตัวของแผนที่เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะ ดูระยะนะครับที่2ไมล์หัวเรือ อันนี้12ไมล์ ระยะ12ไมล์นี่คือข้อดีของ Phantom มันจะมีการแยกสีอ่อนบางที่ต่างกันนะครับสังเกตสีที่มานี่คือก้อนพายุที่ยังไม่แรงแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของก้อนกลุ่มพายุที่หนาสีมันก็จะเข้มขึ้นมาประมาณนี้นี่คือข้อดีของตัว Phantom นะครับซึ่งตัวใหม่ล่าสุดมันจะเป็น HD3 Phantom ก็คือตัวเก่งของ Garmin อยู่แล้วนะครับเดินเรือเดินทางนะครับ1กัปตันหรือคนบนเรือเราจะมีตัวการดูค่าเหล่านี้ที่ละเอียดรอบคอบทำให้เรากะเกณฑ์ในการหลบหลีกกลุ่มพายุได้อัตราซูมในที่ซูมอยู่ที่36 46 48 ไมล์รอบวงระยะมีพายุอยู่ในวงมีอยู่ก้อนเล็กก้อนหนึ่งด้านหน้านี้ไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของการใส่แผนที่เข้าไป แผนที่ก็คือหนึ่งเราจะกวาดได้ว่านี่คือลักษณะของเกาะภูเก็ตนะครับเกาะภูเก็ต ว่าเกาะภูเก็ตมีพายุตรงไหนบ้างมันก็ซ้อนหมายซ้อนเบอร์ตัวนี้เข้าไปได้นี่คือข้อดีอีกข้อดีหนึ่งของเรดาร์ที่มีบทบาทมากในการเดินทางเรือและนะครับลักษณะของแผนที่3มิตินะครับวิ่งเรือเข้ามากลางคืนเข้ามาคลองมีภูเขาตรงไหนบ้างมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยท่านขับเรือง่ายขึ้นครับผม เราก็ออกไปลองกันเรือกันก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีเพจจะโยงข้อมูลเข้าไปในเพจนะชื่อเพจครับ Marine Hunter ที่ภูเก็ตนะครับ ครบเครื่องเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลตกปลาต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลที่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าของเพจเขาก็ออกตกปลากันอยู่แล้วซึ่งมีผลงานนำเสนอกันอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้มาทำเรือลำมาเป็น2ท้องขึ้นมาก็จะใช้ชื่อเพจว่า Marine Hunter นะครับเดี๋ยวลองดูกันต่อนะมาลองเรือก่อนนะครับเดี๋ยวผลงานต่างก็จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆในเพจทางของ Marine Hunter นะครับ ออกกันมาแล้วนะครับวันนี้252เชือก นี่ก็เป็นลักษณะของแพปลาจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เป็นแพปลาประมงนะครับที่มีชาวเรือขึ้นมาขึ้นปลาช่วงเช้าๆก็จะมีแม่ค้าต่างเข้ามาอย่างนี้อย่างเช่นถ้าเกิดบังต้องการเหยื่อสดบังก็มาซื้อที่แพปลาด้วยสะดวกนะอยู่ภูเก็ตหรือจะมีอู่ต่อเรือต่างก็อยู่ที่ภูเก็ตทั้งหมดครบเครื่องเรื่องของการทางทะเลนะครับ ตอนนี้ไล่รอบมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ จอหลักทางเจ้าของเรือเขาถนัดซัมยังแล้วก็จะมาเป็นของ Garmin นะครับ ตอนนี้ไล่ค่อยๆไล่มาเป็น 4,000 ประมาณ 3,800 นะครับ 3,800 ตอนนี้ขึ้นมา 20 แล้วนะครับ เป็น 4,000 4,000 อยู่ที่ 22 น็อตนะครับ และดูทางน้ำเรือนะครับ 4,000 รอบนะครับความเร็วที่ 4,000 รอบนะครับ ก็คือทีมงานช่างบางท่ามาพร้อม 4,000 นะครับที่ มาณ22 น็อตนะครับตอนนี้ แตะน้ำครั้งแรกต้องมาเดี๋ยวอาจจะต้องไล่ใบไล่ระยะความสูงอีกทีนึง เริ่มกด speed ต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4,000 4,300 4,300กำลังไต่ไปที่24 น็อตนะครับ ความเร็วที่24 น็อตนะครับหนึ่งซึ่งทางเจ้าของเรือเขาเป็นคนที่ชอบตกปลาอยู่แล้วการเดินทางทุกการเดินทางเราก็หวังว่าจะเจอหมายใหม่ๆทำให้ซาวเดอร์ในความเร็วที่24 น็อตสังเกตนะครับทั้งจอ10 หลาดก็ตามนะครับจอลอยเล็กก็ตามภาพขึ้นเหมือนกันนะครับจับความเร็วได้นะครับความเร็วที่น็อตแต่ระยะความลึก4 เมตรกับน้ำ40 เมตรการเห็นภาพมันจะต่างกันเนาะเพราะระยะการส่งสัญญาณก็จะเพิ่มขึ้นมาครับผม ตอนนี้ทางเจ้าของเขากำลังไต่มาที่ประมาณ 4,500 รอบนะครับ 4,500 เทคฮอนด้าเทคเปิดอยู่ที่ประมาณ 4,500 รอบ 4,500 นะครับขับแบบนิ่มๆขับสบายแบบ safe ๆความเร็วเดินทาง 26 น็อตสบายๆ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าหนึ่งทางเจ้าของเรือเขาชอบตกปลาเรือลำนี้เบรกน้ำมันนะครับอยู่ที่ 1,500 ลิตรนะครับมีโหลดไม่ธรรมดานะครับและผู้โดยสารของวันนี้นะครับผู้โดยสาร อะไรผู้โดยสารนะครับหลายท่านนะครับกับความเร็วรอบ 4,500 ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่ safe ของเครื่อง Honda นะครับ 4,500 อยู่ประมาณ 26 น็อตนะครับ รอบ 4,500 น้ำมันไหลต่อลูก 45 ลิตรต่อลูกนะครับตอนนี้ขยับมาที่ 4,000 กว่า 4,700 เกือบ 5,000 การไหลน้ำมันต่อลูกนะครับอยู่ที่ประมาณ 50 ลิตรต่อลูก นะครับในความเร็วที่ 5,000 5,000 แล้วนะครับตอนนี้ 5,000 แตะอยู่ที่ประมาณ28 น็อตนะครับเราจะเรียกว่าลำนี้นะครับมีเรื่องของถังน้ำมันที่ใหญ่มากนะครับเพราะเขาชอบตกปลาปริมาณน้ำมันเลยเบรกมาเยอะตอนนี้ใส่น้ำมันมากี่ครึ่งถัง ประมาณ700 กว่าลิตรนะครับ พันหน้าประมาณเกือบ30 น็อตแล้วนะครับตอนนี้กับเรือแมวทะเลอลูมิเนียมนะครับ มีผู้โดยสาร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 คนนะครับถังน้ำมันอยู่ประมาณ1,000 กว่าลิตรนะครับเพราะเขาคือสายตกปลาจ๋านะครับ นิ่งๆเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนี่คือข้อดีของเรือสองล้อนะครับหรือว่าวันนี้มีคลื่นไหมหรือว่าเป็นคลื่นแต่เราก็สามารถยืนได้ง่ายนะเพราะหนึ่งเป็นเรือสองล้อเรือสองล้อข้อดีก็คือเรื่องของความนิ่มเวลากินคลื่นกินได้นิ่มๆเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 5,500 5,531 อันนี้ยังไม่ได้ไล่ใบนะครับต้องไล่หารอบดูก่อน นัดไปนัด นี่เรื่องของใบพัดก็คือใบพัดมันหนักแต่ว่ารอบประหยัดนะครับ 4,500 44 ลิตรต่อชั่วโมงในรอบ 4,500 ที่ความเร็ว 27 น็อตเป็นรอบเดินทางที่ถือว่า safe นะครับแต่ที่ถ้าเกิดว่าต้องการรอบตีนปลายปั๊บต้องไล่ใบตอนนี้ใบมันหนักอยู่เนาะเพราะกดสุดมาอยู่ที่ประมาณ 5,500 5,500 ถ้าเกิดเราลดใบอีกรอบก็จะมาความเร็วก็จะได้อีก
เนี่ยมัน
แต่ความ
ไม่
ประหยัดในรอบ 4,000 กว่ามันอาจจะลดลงไปนะครับ
นะ
ต้องพอน้ำจนหมด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเดินทาง 4,700 รอบมันจะได้ประหยัดอยู่ที่ประมาณ 43 ลิตรต่อชั่วโมงในรอบ 4,500 ความเร็วที่ประมาณ 27 น็อตแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการความเร็วที่เพิ่มขึ้นในรอบ 4,000 กว่าน้ำมันก็จะตามมาเช่นกันทีนี้ก็เหลือว่าเราต้องการความเร็ว top speed หรือต้องการประหยัดเราก็ต้องไล่หา work มากเลย การดูการส่งน้ำก็ส่งน้ำมาดีมากเลยนะครับ ไล่ใบใหม่เพราะใบมันหนักเนาะนี่เป็นการแตะน้ำครั้งแรกของเรือลำนี้นะครับแต่บังอ่ะส่วนตัวชอบเลยนะครับในความรอบเครื่องที่ 4,500 safe มากนะครับ 4,500 ใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 43 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้เจ้าของอยากได้ความเร็วปลายเพิ่มมา เราก็จะเลขด้วยความเร็วปลายปั๊บในรอบของ 4,500 พอ 4,500 ปั๊บน้ำมันอาจจะกินเพิ่มกว่าเดิมเดี๋ยวต้องดูว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้มันไล่ลงมาได้แค่ 5,500 ยังขออีกสัก500-600 รอบว่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่อาจจะต้องลดพีทลงมานะครับนี่คือเรือกว่าจะได้แต่ลำนอนหลายอย่างทั้งช่างต่อเรือทั้งทีมช่างทั้งทีมช่างทั่วไปในการดูแลกว่าจะได้เข้าที่เข้าทางนะครับ ครั้งเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ว่ามันจะสมบูรณ์มันต้องมีการเก็บงานอื่นๆเสริมขึ้นมาแต่ณเวลานี้อย่างน้อยๆชื่นใจได้ว่า ในความเร็ว 4,500 รอบน้ำมัน เผาไปประมาณ 43 ลิตรต่อชั่วโมงต่อเครื่องนะครับ ก็คือท้ายเหลือไล่อื่นๆไม่มากแล้วนะครับเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เรือกลุ่มเรือทัวร์ต่างๆก็เข้ามาครับสังเกตครับเรือทัวร์โดยสารต่างๆก็จะเป็นกลุ่มของเครื่อง Honda Marine กันเป็นหลักนะครับทีนี้เมื่อ Honda Marine จะมีในกลุ่มลักษณะของเรือขนส่งโดยสารมากแล้วในปี 2025 นี้ Sport Fishing นะครับก็จะเห็นเรือ Honda ออกมา โปรดติดตามไม่กล้าพูดไปมากกว่านี้เพราะบังเองก็ยังไม่เคยที่จะทำงานอะไรแบบนี้ขึ้นมาโปรดติดตามนะครับว่า Honda Marine เรา ใช้คำว่าเราเลย ว่าเราจะผลิตเรือตกปลาประมาณไหนเครื่องยนต์ประมาณไหนที่ให้กลุ่มของนักตกปลาได้ใช้ได้สัมผัสกับเครื่องของ Honda เทคเปิดโลกเปลี่ยนเทคเปิดฉีกทะเลสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม